ถ้าเกิดมันไม่ฟูก็ทำไงอ่ะ
ก็ไม่ต้องทำหรอก
กฎเกณฑ์ธรรมชาติไม่ทำงานวันนี้ทำไงดีมีปาฏิหาริย์
ก็ทำใหม่สิคะ
เอานะ
ขอให้มีปาฏิหาริย์แล้วกัน
เอานะจะเทนะ
เฮ้เลย
อะไร
ไม่เห็นมีอะไรเลยแต่หน่อยมันก็
เอา นั่นไง
มันก็แค่ทำให้ลูกโป่งฟู
มันก็เหมือนผง
ก็ไม่ของฟูเฉยๆแค่นี้เอง
เพราะกลัวใส่น้อยแหมเดี๋ยวให้เด็กๆใส่เยอะนี่แบบเอาแบบนิดเดียวไม่กี่
ซึ่งช้อนฉาย
ครึ่งช้อนชา
แผ่นเหม็นอ่ะ
เอาแบบอันนี้อันนี้แบบ sample ตอนตอนหนูเล่นเองหนูก็เพิ่มสัดส่วนเข้าไป
ช้อนโต๊ะ
นี่อย่างนี้จำไว้ถ้าเกิด
ช้อนโต๊ะเลย
ถ้าเกิด น้ำส้มสายชู สิบห้าซีซีกับไอ้
โอ้ย
ไอ้นี่ประมาณครึ่งช้อนชาได้เท่านี้
ไม่มีอะไรเลยวางแก้วเลยหน้านี้เสร็จแล้ว
นะ แต่ว่า ถ้าเกิด
ช้อนโต๊ะ
น้ำส้มน้ำส้มสายชูเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่า
แล้วก็ใส่ช้อนโต๊ะ
ไอ้ไอ้นี่เพิ่มขึ้นอีกสองเท่าแต่ไอ้นี่มันก็จะใหญ่ขึ้นเป็นสองเท่าด้วย นะ
ทำไมลูกโป่งถึงฟูได้ล่ะ
ตอนนี้อะไรอยู่ในตอนนี้อะไรอยู่ในนี้
คาร์บอนคาร์บอนคาร์บอน
คาร์บอนไดออกไซด์
แล้วมัน
จริงเปล่าไม่รู้นะ
เหม็นเหม็นด้วย ไม่เห็นเหม็นเลย
ไม่รู้มันใช่คาร์บอนไดออกไซด์เปล่า
ก็ก็ก็ลองจุดไฟ
อ่านี่เรา
แล้วน้ำหนักเท่าไหร่
จริงๆนะจุดไฟ
มันไม่ติด
มีใครมีเทียนไหมครับ ไม่มี